ในสวนวโรชาด้วยบรรยากาศหรืออะไรก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่เราอยากกินอะไรที่เป็นอาหารพื้นบ้านและดั้งเดิม วันนี้ให้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยเขาเรียกตำราของ สูตรสงสวนวโรชาดูจากเส้นนะนี่เส้นเป็นกรณีพิเศษนะที่เราลวกแล้วอะไรแล้วนะ นะเดี๋ยวเราก็จัดใส่จานแต่เราลวกแล้วนะเดี๋ยวจัดใส่จานแต่อันนี้เป็นถ้วยน้ำซุปเนี่ยทำให้ดูแล้วก็จัดใส่จานแล้วปุ๊บมันก็จะมีส่วนผสมเรื่องผักเรื่องอะไรพวกนี้อยากกินผักอะไรคะน้าในสวนนะใส่ลงไปนะอยากกินอะไรขี้เหล็กหวานใส่ลงไปนะแต่ณวันนี้เราเน้นเรื่องตำลึงนะก๋วยเตี๋ยวตำลึงรสชาติไทยๆบ้านๆเนี่ย จริงๆแล้วมันมันไม่เยอะอย่างที่คิดนะแล้วก็จะมีส่วนประกอบเรื่องนะ วัตถุเป็นหลักนะเราเป็นหมูแผ่นนะใส่ลงไปนะไส้อ่อน นะใส่ลงไปนะแล้วเหลือเหลืออย่างเดียวน้ำแกงราดนะหมู อันนี้หมูหมูเราย่างเอง อบเองอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ถ้าขายจริงๆขายอย่างนี้ไม่ได้นะขาดทุนแย่เลยเนี่ยแล้วก็มีตับมีอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำของโบราณโบราณมันจะมีความหลากหลายของตัวมันเองเนี่ยแต่อย่างละอันพันละน้อยนะ แล้วคราวนี้ก็จะเหลือว่าเรามาใส่ช่วงน้ำแกงนะ เห็นไหมเราจะมีเขาเรียกล้อสุโขทัยแต่มันไม่ใช่ล้อนะก็คือว่ามันปลูกได้ในสวนเราก็พยายามใช้วัตถุดิบของในสวนนะมาทำให้เกิดประโยชน์นะแล้วก็จะเป็นเครื่องปรุงนะอันนี้รสจัดจ้านขึ้นอยู่ฝีมือแล้วนะว่าปรุงยังไงอะไรยังไงวันนี้เราทำกินนะสามสิบคนสี่สิบคนเนี่ยสบายนะของเซตเนี้ยฮะครับนะใส่ สิ่งละอันพันละน้อยนะครับ เนี่ย นะ เห็นปะก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณจะขาดไม่ได้เขาเรียกอะไรนะอะไรตั้งฉ่ายหรืออะไรประมาณเนี้ยเนี่ย ก็ดูฮะ เนี่ย ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดหนึ่งผมยอมรับเลยว่าความเป็นของคนไทยเมื่อคือเมื่อก่อนเขาไม่มีอะไรการแข่งขันอาชีพหรืออะไรประมาณนี้เนี่ย ขาดไม่ได้เลยนะกากหมูเจียวนะ แล้วก็น้ำแกง นะ น้ำแกงอย่างที่เห็นในหม้อเนี่ยแกงเนี่ยด้วยด้วยหลักการของก๋วยเตี๋ยวแล้วคนโบราณหรือคนจีนโบราณเนี่ยต้องเดือดนะฮะถ้าไม่เดือดเรียบร้อยเลยครับเนี่ยฮะ ก็เท่านี้ฮะดูนะ เนี่ย มันไม่ใช่แค่นี้นะฮะมันยังมีอีกนะครับอะไรมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะฮะซึ่งจะขาดไม่ได้เลยฮะความเป็นมะนาวของแป้นวโรชาเราอย่าไปบีบก่อนอะไรก่อนนะสดสดใหม่ๆนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องรสชาติหรือความหอมหวานหรืออะไรของสัดส่วนของแป้นเลยแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะก็ใส่ เห็นน้ำแกงเมื่อกี้ไหมฮะ เป็นไงฮะ อันนี้สูตรโบราณโบราณนะครับ ไข่เป็ดในสวนเป็นไงกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะ ทำไงให้มันเป็นตาตานีเยิ้มอะไรเยิ้มอย่างเงี้ยเอาถ้าเกิดนั่นผักชีนิดหน่อยเนี่ยแค่นี้ฮะ นะเมนูที่ท่านทานได้อ่าณปัจจุบันถ้ามีไข่ด้วยอะไรยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทถือว่าเป็นเรื่องเขาเรียกเป็นเรื่องเด็กๆโอ้โหกลิ่นมะนาวขึ้นกลิ่นถั่วลิสงใหม่ขึ้นแล้วก็เขาเรียกอะไร อ่า อ่า กากหมูเจียวอะไรทุกอย่างเนี่ยของเรื่องสรรพคุณอาหารไทยโบราณเนี่ยมันต้องสดและใหม่วันต่อวันนะฮะของเราจะขาดไม่ได้ฮะอันนี้เป็นเรื่อง <laughs> สีสันรังสรรค์ขึ้นมานะ สวยไหมฮะน่าทานไหมครับนะเดี๋ยวเราจะทำแห้งอีกจานหนึ่งแต่เป็นสำเร็จรูปนะ โอ้โหอยากชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน อย่าลืมนะวันนี้มีขี้เหล็กหวานด้วยนะนะเป็น ที่ใส่ไปเป็นเขาเรียกเมนูพิเศษ อันนี้ยังไม่ปรุงนะครับยังไม่ปรุงอะไรแต่ตอนนี้เรามั่นใจว่าสูตรของเราเนี่ยเบ็ดเสร็จนะอยู่ในเครื่องปรุงนี้อยู่แล้วแล้วความรสจัดจ้านน้ำลายไหลแล้ว หอมหวานกลิ่นมะนาว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ มันต้องหวานนำก่อนนะแล้วก็จะเปรี้ยวตามนะแล้วก็จะหอมด้วยถั่วลิสงคั่วใหม่หรือ กากหมูเจียวอะไรเงี้ย ครับ สุดยอดนะ มาชิม